ค่ะ
ค่ะโอเคลูกน้ำบ้างเขาตอบกันดีมากเลยนะ
อ๋อไม่ต้องหวังจากหนู <laughs> ของหนูก็คือหนูจะเป็นคนที่เหมือนแบบว่าเวลามีปัญหาอะไรอ่ะเราจะเลือกที่จะยอมรับมันก่อนว่าปัญหามันคืออะไรโน่นนี่นั่นเราผิดตรงไหนเราต้องแก้ไขตรงไหนแล้วก็พอเรายอมรับได้เนี่ยหนูก็จะเป็นคนที่ นอนหลับเหมือนหลับปุ๊บตื่นมามันจะอารมณ์มันจะเปลี่ยนอย่างเช่นตอนนี้เราแบบหงุดหงิดมากๆโมโหมากๆเสียใจมากๆแต่พอเราลงหลับ เท่านั้นแหละตื่นมาปุ๊บมันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยมันเหมือนแบบเป็นการแบบ reset อารมณ์ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะใช่
แค่ว่าเป็นวิธีที่ช่วยได้นะ
ช่วยได้ ใช่
คือนอนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราว่ากันใหม่
ใช่หรืออาจจะไม่ได้นอนข้ามคืนอาจจะแค่แบบงีบไปสักแบบชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงแล้วก็ตื่นมาหนูก็คืออารมณ์หนูก็จะแบบเปลี่ยนเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยคืออารมณ์ดีขึ้น
เหมือนกับร่างกายเราก็ได้ recharge ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะขอแชร์3สิ่งสำคัญที่ต้องมีในการทำงานให้หนูตอบก่อนเพราะหนูดูหน้าพูดเก่งสุดให้น้องๆคิดไปก่อนเอา3สิ่งที่ต้องมีในการทำงาน
เอ้ย ค่ะหนูว่าหนึ่งเลยที่สำคัญสำหรับหนู passion ค่ะแล้วก็สองก็คือเป็นเรื่องของความแบบว่า ตั้งใจ
ค่ะ
ตั้งใจสามก็เป็นแบบเรื่องความหนูว่าขยันหมั่นเพียรอะไรเงี้ยแบบต้องเหมือนแบบค้นคว้าศึกษาแบบกับมันเยอะๆอย่างเช่นพวกเวลาถ่ายซีรีส์ก็กับบทกับอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณตอบดีสุดๆ <laughs> เบกกี้บ้าง3สิ่งที่ต้องมีในการทำงานถึงคิวหนูแล้วลูก
ก็อ่ะอันแรกก็ passion อันนี้เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าเราต้องรักในสิ่งที่เราทำจริงๆอ่ะคือเราต้องมี motive ที่ตื่นขึ้นมา แล้วอยากไปทำสิ่งสิ่งนั้นทุกๆวัน ใช่ แล้วก็อีกอันก็คือ determination ก็คือ เราต้องมีความ ขยันตรงนั้น แล้วก็คือ พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ ทำทุกๆวันค่ะ ใช่ แล้วก็
ค่ะ
อันสุดท้ายหนูจะมองว่าเป็น criticism จริงๆ หนูว่ามันจะเป็นการที่เรารับคำติชมจากคนอื่นได้ค่ะ อันนี้หนูว่ามันสำคัญที่เราพร้อมที่จะฟังทุกคนว่าเราควรปรับปรุงตรงไหนค่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะเพราะว่าเราอยู่ในจุดนี้แน่นอนมันต้องมี feedback เข้ามาหาเราเนาะดังนั้นเราก็ต้องอาจจะต้องเลือกอ่านบ้างนะยุคนี้มันมีอะไรให้เราอ่านอาจจะเยอะไปก็เลือกอ่านที่เป็นประโยชน์กับเรานะคะน้องฟรีนบ้าง
ค่ะอันดับแรกที่มองถึงความกล้าละกัน หนูมองว่าในทุกๆวันอ่ะเรามี challenge ใหม่ๆทุกวันเกิดขึ้นหนูว่าถ้าเรากล้าที่จะลงมือทำหรือว่ากล้าที่จะออกจาก comfort zone หรือว่ากล้าที่จะทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่เราอยากทำหนูว่ามันคือสิ่งที่ดีค่ะใช่แล้วก็อีกอย่างที่สองคือความพยายาม หนูรู้สึกว่า เราไม่ได้โตมา perfect ทุกอย่างในการเป็นมนุษย์หนึ่งคนนะคะถ้าเราพยายามที่จะ พัฒนาตัวเองพยายามในการที่จะพิสูจตัวเองให้ดีขึ้นหนูว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ แล้วก็ที่สำคัญคือความขยัน ใช่หนูรู้สึกว่า คนขยันอ่ะเก่งมากๆกว่าคนที่เก่งอยู่แล้วเราไม่ขยันรู้สึกว่าถ้าเราไม่เก่งเราก็ขยันทำสิ่งสิ่งนั้นไปเรื่อยๆใช่มันจะดีมากเลย
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะเธอสามคนเป็นเด็กยุคใหม่ที่มีแบบวิธีส่งต่อกำลังใจที่น่ารักมากๆงั้นขออีกหนึ่งคำถามพูดถึงคำว่าโอกาสเพราะว่างานในวันนี้เนี่ยเราอยากจะส่งมอบโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆซึ่งทุกท่านสามารถร่วมสมทบทุนได้นะคะตรงนี้ก็จะมีบูธร่วมสมทบทุน299 บาทนะคะหรือว่าจะโอนผ่านช่องทางในไลฟ์ก็ได้คำว่าโอกาสแต่ละคนมองคำคำนี้อย่างไรบ้างหรืออยากจะส่งต่อคำว่าโอกาสยังไงบ้าง เธอก่อนเลยค่ะน้องน้ำ
หนูว่าเรื่องของโอกาสเนี่ยมันมีได้แบบทุกวันหรือว่าทุกช่องทางที่แบบเข้ามาในชีวิตเราแล้วก็วันนี้เหมือนได้แบบได้แลกเปลี่ยนความคิดกับเบกกี้เบกกี้ก็พูดขึ้นมาคำนึงหนูชอบมากน้องพูดว่าแบบ เราอะแบบอย่าลืมที่แบบเรามองหาโอกาสแล้วอย่าลืมที่จะให้โอกาสคนอื่นด้วยถ้าสมมติว่าเราแบบ มีอะไรอย่างเงี้ยใช่
น่ารักจังเลยคือเราอยากได้โอกาสถ้าวันหนึ่งเราอยู่ในจุดที่ไม่ได้
ที่เรา ใช่ก็อย่าลืมส่งมอบโอกาสเนี้ยให้คนอื่นด้วย
จริงๆค่ะมันเป็นเรื่องน่ารักมากๆแล้วมันจะ fulfill เราด้วยเนาะ
ใช่
ค่ะโอเคเบกกี้บ้างค่ะ
ใช่ก็หนูมองว่าโอเค opportunity มันก็คือการที่ถ้าเราได้รับโอกาสเข้ามาเราควรทำให้ดีที่สุดค่ะเราควรเต็มที่กับมันแล้วก็ถ้าเราอยู่ในจุดที่เราได้รับโอกาสแล้วเราควรให้คนอื่นด้วยค่ะ
ค่ะโอเคน้องฟรีนละ
คำว่าโอกาสของหนูมันยิ่งใหญ่มากเลยหนูว่ารู้สึกว่า มันไม่ได้ทุกคนอ่ะมันไม่ได้จะแบบว่ามีโอกาสในทุกๆวันขนาดนั้นใช่ค่ะหนูว่ามันอยู่ที่เวลาจังหวะ ที่มันจะแบบเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมยังไงแต่ว่าทุกครั้งที่โอกาสมันเข้ามาหาตัวเราแล้วอะหนูอยากให้ทุกคน ลงมือทำทรายทุกอย่างที่อย่าทิ้งโอกาสแบบไม่งั้นเราอาจจะรู้สึกทำไมไม่ทำนะทำไมเสียดายจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่หนูว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะคว้าโอกาสแล้วก็อย่าลืมที่จะให้โอกาสกับทุกคนด้วย
ค่ะเหมือนว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นอะไรที่เราอาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่เชี่ยวชาญแต่เราลองคว้าก่อน
ใช่ ใช่ ลองก่อน ใช่ค่ะ
เนาะ โอเคและนี่เลยเราเชื่อว่าการที่น้องๆเนี่ยไขว่คว้าโอกาสทำให้น้องๆเนี่ยมานั่งอยู่ตรงนี้เป็นต่อหน้าแฟนๆเหมือนกันใช่ไหมคะวันนี้ไม่ได้จะมาพูดคุยอย่างเดียวแต่ว่าน้องๆเนี่ยมีโชว์สุดพิเศษที่จะมาฝากเราด้วยนะคะทั้งจากน้ำทั้งฟรีแล้วก็เบกกี้แต่น้ำเนี่ยเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตอยากจะให้พูดถึงหน่อยเพลงนี้มีที่มายังไง
พอได้ค่ะ ก็เพลงนี้คือเรียกได้ว่ายังไงดีคนไทยอ่ะคือเหมือนกับทุกคนจะต้องเหมือนแบบมูอ่ะมูเตลูใช่ก็เลยเหมือนแบบเกิดเพลงนี้ขึ้นมาคือมันเข้ากับประเทศเราด้วยแล้วก็หนูอ่ะเป็นคนที่แบบ มูระดับหนึ่ง
เธอมูเยอะอ่ะฉันพูดให้
ไม่ได้เยอะแม่ ระดับหนึ่ง
โอเค
เออชอบแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมา
ระดับหนึ่ง ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวได้ฟังแน่นอนรวมถึงอีกหนึ่งเพลงพิเศษจากฟรีนแล้วก็เบกกี้ด้วยงั้นเดี๋ยวรู้แป๊บนึงให้ทีมงานได้จัดเตรียมจัดเก็บเก้าอี้แล้วก็จัดเก็บผ้าห่มคู่มีใครอยากได้ไหมคะ
ใช่
ไม่พี่แพรวถามเฉยๆไม่ได้อยู่เด็กเขาไม่ได้ให้โทษถามค่ะอยากรู้ไงลายมันน่ารักดีแล้วก็มันก็ นะคะโอเคงั้นตอนนี้เอาเป็นว่าขอมอบเวทีนี้ให้กับน้องๆเลยสองเพลงจากน้องๆทั้ง3คนนะคะน้องน้ำน้องฟรีนและน้องเบกกี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อะไรเจ๊ก่อนสู้ๆจ้า